ฮะ สวัสดีครับ
<laughs> พูดดังๆหน่อยเลย วันนี้จอมยุทธจะพามาดูอะไรครับลูก
ต้นกล้วย
สวนกล้วย
ต้นกล้วย
นี่รีวิวสวนกล้วยจอมยุทธ
เป็นเด็ก
ปลูกตั้งแต่วันไหนครับลูก ลูกรู้ไหม
ไม่รู้
<laughs> พอดีจอมยุทธไปโรงเรียน
จำไม่ได้
ปลูกมาสามวันแล้วนะครับ กี่ต้นจอมยุทธรู้ไหม
แปดสิบห้าต้นหรือเปล่าไม่รู้
อ่า พูดดังๆหน่อยกี่ต้น
น่าจะแปดสิบห้าต้น
แปดสิบห้าต้น
น่าจะ
มีกล้วยน้ำว้ากับกล้วยหอม
น่าจะ มีกล้วยหอมมีกล้วยน้ำว้า
อ่า นี่จอมยุทธไม่ได้ปลูกเองหรอก เขา มีคนมาปลูกให้ ขายหน่อให้ ต้นละห้าสิบบาท อืม <laughs> ดูคุณนาย คุณนายหนูแรด นอนสบายเลยนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมสวนกล้วยจอมยุทธ อ่ะรีวิวหน่อยเร็ว ไหน ห่างกันประมาณสองเมตรเนี่ยสองเมตรต่อต้น ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนา ยกล่องอย่างดี ข้างๆก็จะเป็นน้ำ อาจารย์ยุทธพาไปเดินให้ดูให้สุดแล้ว กี่แถวจอมยุทธ
โอ้ย
บอกท่านผู้ชมที่กี่กี่แถวครับทำกี่แถว
ตามแถว
สามแถวครับ
ฮะ
เหมือนจะพูดน้อยลงนะ ตอนเด็กๆจะพูดเยอะนะเนี่ย ไม่ได้ทำลงช่อง YouTube นานแล้ว
โอ้โห แม่ดู
<laughs> แกล้งพี่จอมยุทธ อ่าจอมยุทธพาไปดู ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูกกล้วย ฮะ
บานาน่า
อะไรนะ
ต้นไม้ภาษาอังกฤษ
Tree นี่สูงกว่าจอมยุทธแล้วอ่ะสามวันเอง ต้นสูงกว่าจอมยุทธเลย กล้วยเนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะใช่ไหมจอมยุทธเอาใบมาทำอะไร ใบกล้วยไว้ทำอะไร
มาห่อหมก
ไว้ห่อหมก ต้นมันกินได้ไหม
ไม่ได้
อ่าแล้ว
กินได้แต่หยวก
หยวกข้างในเอามาทำอะไรหยวก
หยวกกล้วย มาแกงอะไรอย่างเงี้ย
แกงใส่อะไร
แต่
ใส่ไก่บ้านแซ่บใช่ไหม
ไม่รู้
อ่ะแล้วก็
โอเค
ผลมันผลไม้ทำอะไร
ฮะ
ผลผลกล้วย
มากินปอกกล้วย
ไว้กิน
กิน
ช่วยอะไรกินกล้วยเยอะๆช่วยอะไร นี่ข้างสวนกล้วยเป็นแม่น้ำ อ่า เดี๋ยว สวยไหมครับ นี่ พอได้ผลผลิตแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวอีกรอบหนึ่ง
เราก็จะขายกล้วย
ใช่
ไปให้ลิงที่ไหนไม่รู้กิน
<laughs> ปกติใครชอบกินกล้วยนะพ่อเอกใช่ไหม
ไม่รู้
อุ้ยตรง จำยุทธดูสิ ตรงนี้มีมีแสงแวบวับเลย อืม
ลูกเสือมันไม่ตามมากันหรอ